สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนสุ่มวงล้อออนไลน์จากเว็บไซต์ Wheel of Names นะคะ โดยขั้นตอนแรกเนาะเราจะทำการตั้งชื่อนะคะ วงล้อของเราก่อน โดยการคลิกตรง มุมซ้ายด้านบนนะคะ เราก็ตั้งชื่อไปเลยนะคะ เราอยากตั้งว่าอะไรนึงก็จะตั้งว่าสวัสดีปีใหม่ 2566 นั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างเนาะเราก็ใส่คำอธิบายนะคะ ใส่ว่า สุ่มรายชื่อแจกของขวัญอะไรก็อธิบายไปได้เลยนะคะ ใครที่อธิบายเสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะคะ จากนั้นเรามาดูตรงรายชื่อกันบ้างนะคะ เราสามารถก๊อปรายชื่อจากตัว Excel หรือจากWord เนี่ยเข้ามาในตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถ เรียงแบบว่าคละให้มันแรนดอมชื่อนะคะ หรือว่าจะเรียงจากน้อยไปหามากจากมากไปหาน้อย นอกจากนั้นเราเพิ่มรูปภาพได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งค่าเป็นแบบ Advanced เราสามารถกำหนดเป็นทีละคนได้เลย นะคะ ต่อมาส่วนของ New ก็คือการกำหนดกระดานวงล้อใหม่ นะคะ การเปิดไฟล์เดิมขึ้นมา ซึ่งเราสามารถบันทึกจากตรงนี้ได้ลงเครื่องเราไปเลยนะคะ แล้วก็แชร์นะคะ ตรงนี้ก็สมมติว่าเราทำวันนี้เราใช้พรุ่งนี้เราสามารถทำแล้วก็แชร์ไปให้ผู้อื่นใช้ได้นะคะ โดยที่ถ้าเกิดเราไม่ใช้งาน 1 ปีเนี่ย เขาก็จะลบวงล้อของเราทิ้งไป ถ้ากดไปต่อเนี่ย เราต้องตั้งชื่อและว่า ตัววงล้อของเราเนี่ยจะให้ตั้งชื่อว่าอะไร ซึ่ง จากด้านล่างเนาะจะเห็นว่ามันสามารถกำหนดการแชร์ได้ 3 รูปแบบ นะคะ รูปแบบแรกนะคะ ก็คือสามารถใครก็ได้เห็น รูปแบบที่2 ก็คือใครก็ได้เห็นแล้วก็ทำสำเนาได้ด้วย ส่วนรูปแบบที่3เนี่ยก็คือมันจะขึ้นบนแบบถ้าเราเข้าเว็บนี้เรา search หามันก็จะเจอ นะคะ เสร็จแล้วก็สามารถ copy link ไปได้เลย นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าหน้าตามัน เป็นประมาณไหน มันก็ขึ้นประมาณนี้นะคะ เราสามารถแบบกดวงล้อได้ด้วย หรือว่ากดปุ่มเพื่อคัดลอกทำสำเนาเป็นของเราได้เลยนะคะ ปุ่มต่อมานะคะ เราสามารถ search ได้เลยนะคะ ว่าเราแบบเขาอาจจะทำไว้แล้ว เราไม่ต้องทำใหม่เนาะ เราก็ search หาเอาก็ได้นะคะ เห็นไหม มันก็จะมีที่คนอื่นเขาทำไว้แล้วก็แชร์มาให้เราใช้ได้ ต่อมาคือส่วนของตั้งค่าเนาะ มันก็จะการกำหนดเสียงตอนหมุน นะคะ การกำหนดว่าดังแค่ไหน นะคะ การกำหนดว่าจะให้มันหมุนเร็วหมุนช้านะคะ การกำหนดว่าจะให้มัน หมุนนานไหมกี่วินาทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 10 วิ แล้วก็จำนวนชื่อคนที่ใส่ตรงนี้ก็ลิมิต 1,000 คนเลย ต่อมาส่วนนี้นะคะ เราก็จะ กำหนดตัวเสียงเหมือนกัน ก็คือหลังจากที่ได้ผู้ชนะแล้วเสียงจะแบบเป็นปรบมือหรือว่าเป็นอะไรเงี้ย volume เหมือนกัน นะคะส่วนสุดท้ายก็คือพวก template สีอะไรพวกนี้เนาะ ต่อมาเราเปิดจอให้ใหญ่แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันเลย ใครสะดวกภาษาไหนก็เลือกเอาได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนที่เป็นการจัดการเรียนการสอน หรือว่าใครจะใช้ในการจับฉลากของขวัญปีใหม่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทั้งปีใหม่ทั้งวันเด็กคุณครู หรือว่าใครก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เพิ่มความสนุกสนานในห้องเราไม่ต้องเปลืองตัดกระดาษนะคะ เราใช้แบบเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เนาะ ประมาณนี้เนาะ กดหมุนปุ๊บมันก็จะมีพลุมีเสียงอะไรที่เราแบบกำหนดไว้นะคะ ซึ่ง เวลาเราหมุนเนี่ยมันจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะลบชื่อของคนคนนั้นทิ้งไปเลย หรือว่าเราจะยังเก็บชื่อของคนคนนั้นอยู่ เห็นไหมคะ ปิดหรือว่าลบออกเนาะ มันก็จะขึ้นสองฝั่งนะคะ เห็นไหมคะ มีฝั่งที่เป็นรายชื่อ แล้วก็ฝั่งที่มีการแบบโดนเลือกไปแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะคะ